อนอ่ะปอกเปลือก
A
ปอกอ่ะปอกอ่ะออกแล้วนะเอ้ยก่อนที่เราจะกินกล้วยเราต้องปอกเปลือกอย่างนี้นะครับ
R
เอ้ย ปอกเปลือกให้ดีก่อนที่เราจะรับประทานกล้วยเอ้ย
J T
เออปอกให้หมดครับเออเออปอกให้หมดลูก
A E A T
เอ้ยปอกกล้วยการปอกกล้วยก็ปอกทั่วไปครับ ค่อยๆปอกทีละนิดทุกๆด้าน ปอกวันนี้กินวันนี้แน่นอนครับผมปอกให้หมดก่อนครับ อืมเออนั่นแหละดึงออกลูกดึงออกเออเออดึงออกเออดึงเออ
L
ปอกอีกฝั่งนี้อีกเออปอกให้มันรอบๆเออ
L L M N N
ยังแอมไม่ได้ครับปอกกล้วยก่อนครับเออปอกให้หมดปอกให้หมด
N P E M A F
อืมกล้วยนี้จะอุ้ยต้องกินให้อร่อยต้องปอกให้รอบด้าน
F
เอ้ยปอกก่อน
F
เอ้ยปอกก่อนเลยปอกก่อนเลยเอ
A F E
อยังยังยังเนี่ยเปลือกมันน่ะเออปอกให้หมดก่อนเออนั่นแหละ
Q S R
เออปอกก่อนปอกนี่ปอกอีกทีเนี่ยเนี่ยปอกอีก อ่ะปอกให้หมดอ่ะปอก เอ้ยการกินที่ดีคือเราต้องปอกกล้วยให้หมดอืม เราไม่ควรกินกล้วยทั้งเปลือกเออ กล้วยที่จะอร่อยได้คือกล้วยที่ปอกแล้วเราต้องปอกเปลือกกล้วยออกให้หมดก่อนก่อนที่เราจะรับประทานกล้วยกล้วยต้องสะอาดขาวหวังเอ้ยอ่าเอ้ยอ่ะเสร็จแล้วกินได้ครับอามาม เสร็จหมดแล้วตรวจสอบความถูกต้องกินน่าอร่อยมากอุ้ยเยี่ยมจริงๆกล้วยนี้ทำไมมันกินแล้วอร่อยสดชื่นจังเลยอ่ะซื้อที่ไหนกล้วยฮะอุ้ยกินอะไรอร่อยอย่างนั้นอุ้ยนะ อุ้ยอะไรชื่นใจอ่ะหาซื้อได้ที่ไหนเซเว่นอีเลเว่นลูกละเก้าบาทอุ้ยใหญ่มากเอาปอกอีกปอกก่อนค่อยๆกินลูกกินในปากให้มันละลายก่อนค่อยๆกินใหม่เอออย่าเพิ่งยัดโต อย่าเพิ่งยัดลูกเอ้ยกล้วยคำนี้เออกินวันนี้อร่อยวันนี้อ่ะเฮ้ย อุ้ยนะ อุ้ยนะใจเย็นๆก่อนลูกกลืนก่อนเออกลืนก่อนเอ้ยนะ อร่อยจริงๆเลยอ่ะเออเออปอกให้หมดอ่ะใส่มาเอ้ยอ่ะ ปอกให้หมดเลยเออการกินกล้วยที่ถูกคือปอกเปลือกให้หมดเออ เออเออกินข้างหน้ามันเออนั่นแหละไอ้ข้างล่างไม่ต้องกินนะหักออกเนี่ยตรงนี้หักออก ตูดมันนะหักออก แม่ถืออ่านั่นแหละอ้ามใส่ปากคำสุดท้ายหมับว้า อะไรชื่นใจตั้งกล้วยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ หวีหรือลูกอ่าลูกละเก้าบาทนะครับว้าวหมดแล้วอะไรชื่นใจหมดแล้วนะ อ่า bye bye ก่อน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 เออจุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนแล้วจุ๊บก่อนเออนะไม่รู้เรื่องเลยฮะ